กองทัพบกขอความร่วมมืองดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจสร้างความขัดแย้งสับสนภายในประเทศนะครับอืมกองทัพบกเขาบอกนะ อย่าเผยแพร่ข้อมูลที่สร้างความขัดแย้งสับสนภายในประเทศนะครับ เป็นกำลังใจทหารแล้วกันไม่ต้องสร้างความขัดแย้ง นะครับนะนะฮะไม่ต้องไปสร้างความขัดแย้งก็ให้กำลังใจทหารนะฮะ นะครับก็ให้กำลังใจทหารทุกท่านครับ จุกรูจุกรูครับให้กำลังใจกันทุกท่านนะฮะอืม ครับอืมเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารนะฮะ นะครับอืม นะครับนะครับ เอ่อช่วยกันให้กำลังใจนะครับทหารนะฮะ
ชัดจงชัดชัดจงชัดแจ๋วนะครับ
สู้ เออ อืมชัด ให้ดูชัดชัดแจ๋วไหมครับ สัญญงสัญญาณดีนะครับชัดเจนนะ
อะไรก็ถามกันมานะอืม
ชัดเจนนะครับ
นะครับ กองทัพ
นะครับเออ
บกขอความร่วมมืองดเว้นการ
ฮุนเซนจะยึดทรัพย์นักการเมืองที่ไปซุกไว้ที่เขมรไหมมันก็เป็นข่าวลือนะเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แสดงให้เห็นว่านักการเมืองบางคนนี่แม่งปอดแหกเลย นะแทบจะกราบตีนเขมรนะนะครับบางคนนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน กลัวชิบหายเลยอืม นะ เออกราบตีนได้คงกราบไปแล้วอืม นะครับนะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ นะครับนักการเมืองที่กลัวเขมรมากๆนะครับก็แสดงว่าอ่าเป็นพวกอะไรฮะเออ นะพวกที่กลัวมากๆก็คือพวกที่มีเงินฝาก พวกทุจริตคอร์รัปชันแล้วเงินไปฝากเขมรโดนกลัวเขมรยึดทรัพย์ ซึ่งเราไม่รู้เป็นใครนะพี่น้องรู้ไหมใคร นะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับ ผู้นำของเราทำไมหน่อมแนมจังอืม นะครับนะผู้นำเราปอดแหกหรือเปล่าก็ลองดูเองนะครับพี่น้องประชาชนตัดสินใจกันนะ แผ่นดินไทยนะครับเราเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นทหารก็รักแผ่นดินไทยนะครับอืมนะฮะอืม นะครับมีอะไรอยากถามนะครับนะฮะอยากพูดอยากถามอยากอะไรต่างๆก็เชิญฮะ <coughs> รายงานข่าวล่าสุดนะครับอ่านะฮะ อ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาแจ้งผู้ว่าสระแก้วถือปฏิบัติเคร่งครัดในห้าจุดผ่านแดนผ่อนปรนสั่งห้ามคนไทยไปเล่นการพนัน นะครับก็นะ เล่นการพนันไม่ได้แล้วนะครับพวกผีพนันนะครับ ท่องเที่ยวก็ไม่ได้ส่วนใครที่ใช้ Border Pass ให้พิจารณาจากสิบสี่วันเหลือเจ็ดวัน พร้อมห้ามรถบรรทุกสินค้าหกล้อขึ้นไปผ่านให้ไปใช้จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ ไทยกัมพูชาเท่านั้นครับ นะครับอันนี้ก็นะครับ นะก็เป็นสิ่งที่ ทหารเขาเริ่มปฏิบัติการนะครับ นะเริ่มปิดเริ่มปิดเริ่มเปิดเป็นเวลาแล้วครับ ทั้งปิดทั้งเปิดด่าน ถาวรจุดผ่อนปรนการค้าหากกัมพูชาเพิ่มกำลังเกิดการปะทะบริเวณชายแดนให้ปิดเดือด่านทันที นะ พอปิดด่านขึ้นมาการค้าขายพวกผีพนันก็ลำบาก เพราะว่าคนไทยไปเล่นการพนันที่นั่นเยอะ แล้วก็พวกมิจฉาชีพก็เยอะ นะครับมิจฉาชีพแล้วก็พวกของเถื่อนพวกอะไรต่างๆนี่ก็เยอะสินค้าจำเป็น <coughs> น้ำมันอะไรต่างๆนะฮะไฟฟงไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นก็ นะเราก็ต้องแบบปิดด่าน กดดันกัมพูชานะครับ นะเพราะว่าปากดีเหลือเกินนะนะปากดีก็เหลือเกิน นะปากดีนะฮะ ปากดีเราก็ต้องปิดดงปิดด่านนะครับพี่น้องครับจริงไหมครับอย่าไปกลัวมัน ไอ้พวกที่กลัวนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่เป็นไงฮะ มีเงินฝากอยู่ในเขมรหรือเปล่าเงินที่คดโกงไปสมัยเป็น รัฐบาลอะไรทำนองนี้นะครับเดี๋ยวผีพนันจะข้างตายครับอืมนะครับ นะครับใครมีคำถามอะไรก็เรียนเชิญนะครับ จุกครูนะครับ ถามนะครับเราถูกตัดสินคดีฉ้อโกงแต่เราได้รับโทษผ่านการคุมขังมาแล้วพอพ้นโทษคู่กรณีสามารถ ข่มขู่จะเอาเงินจากเราได้ไหมไม่ได้ครับต้องไปฟ้องแพ่งเอานะครับนะครับคดีอาญาคดีแพ่งคนละส่วนนะครับคุณพี่ครับมีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับคดีความ ทุกเรื่องนะครับคดีความคดีแพ่งคดีอาญาสอบถามได้เต็มที่นะครับพี่น้องครับ นะถามให้เต็มที่นะ นะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้จานเดย์ด้วยครับ รักจานเดย์ก็ต้องอ่ากดไลค์กดแชร์นะ นะครับทั้งสามแพลตฟอร์มนะ ทหารเขมรไม่ยอมถอยหรือครับใช่ใช่มันไม่ยอมถอยเลยเขมรเนี่ย นะของเราก็ถอยไม่ได้ทนายพูดถูกใจจริงๆเม้นนี้เอาล้านวิวเลยครับฟังไปขำไปจัดให้หนักอาจารย์ เอ่ออาจารย์ต้องพูดบ่อยๆนะครับนะครับ มันอยากเล่นการพนันถ้าไม่กลับมาขอให้หยุดเถอะปิดด่านจริงครับ คืนนี้ฟัง อ่านะครับ นะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีการรบกันเมื่อไหร่ <coughs> แหล่งข่าวต่างๆเนี่ยเขาก็มีมีความพร้อมนะครับเขาเราไม่รู้ว่าคืนนี้พรุ่งนี้จะมีการรบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอะไรมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนพี่น้องประชาชนก็ต้อง เอ่อต้องระวังอืม รบสุดซอยนะครับ นะนะครับก็ถ้าไม่มีการรบกันก็ดีฮะ นะครับรบกันมันก็จะมีคนเจ็บคนตายคนอะไรต่างๆนะฮะ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับอืม จุกรูกันนะครับ สอบถามคำถามนะ ฉันคนบุรีรัมย์เตรียมพร้อมจ้าเห็นได้ข่าวแถวสุรินทร์กับ ช่องบกอุบลนี่เขาเตรียมพร้อมเลยนะผมได้ข่าวมาทั้งทหารทั้งอะไรต่างๆนะครับไล่เขมรกลับบ้านให้หมดดีไหมครับอันนี้ก็ต้องดูแล้วนะครับว่า มันมีภัยต่อความมั่นคงไหม นะครับถ้าเป็นภัยก็ก็ควรไปถ้าแต่ถ้ายังมีประโยชน์ต่อประเทศไทยก็ให้เขาอยู่ครับ นะครับนะปิดด่านครับ คุณเซนจะยึดทรัพย์ใครก็นักการเมืองอ่ะ นะอืมนะครับ นะครับนะนะฮะ นะครับว่าไงครับมันอยากได้แหล่งท่องเที่ยวครับอืม อืม เรื่องเขมรนี่เรื่องใหญ่นะอืม อืม พี่น้องมีอะไรก็ช่วยกันนะครับ <coughs> นะครับ สองพ่อลูกชินวัตรกับสองพ่อลูก นะครับ ฮุนเซนจะว่ายังไงครับ ตอนนี้ประเทศเรากับประเทศเขมรนี่ตก อยู่ภายใต้การดูแลของสองพ่อลูกชินวัตรกับ สองพ่อลูก นะนามสกุลแซ่ฮุน นะครับฮุนเซนกับชินวัตรตอนนี้ฮะ ก็ดูนะครับว่าประเทศไทยจะเสียดินแดนไหมแต่ผมมั่นใจทหารไทยไม่น่าจะปล่อยให้มีการเสียดินแดนพี่น้องว่าไงคิดเหมือนผมไหม นะไม่น่าจะเสียดินแดนแล้วครับนะครับวันนี้พวกต่างด้าวยังเปิดเพลงนะครับเราเข้าไปดูในแพลตฟอร์มต่างๆนี่โอ้โหเขมรนี่ปลุกเร้าแล้วครับสู้สู้สู้เต็มไปหมดเลยพี่น้องครับ เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวทหารฐานนะครับ นะอืมนะฮะ ด่วนแม่ทัพภาคสองเซ็นคำสั่งเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท นะครับดีครับท่านแม่ทัพ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับพี่ท่านแม่ทัพ เอ่อนะครับจุกรูครับ จุกรูนะครับ อืม ชายแดนยังมีความเสี่ยงครับนะครับเท่าที่ผมทราบมานะมีความเสี่ยงนะครับพี่น้องครับ มีความเสี่ยงค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นใครอยู่แถวสุรินทร์แถวอะไรอุบลอะไรก็ต้อง ระมัดระวังนะฮะที่ใกล้ใกล้ ใกล้กับบริเวณที่เขามีการจะจะมีเรื่องมีราวเนี่ยท่านก็ต้องระวัง นะก็เป็นห่วงทุกคนนะฮะอืม นะครับต้องเป็นห่วงนะครับ นะครับเนี่ยบางคนบอกอยู่ใกล้บ้านมากเลยค่ะอาจารย์คุณดวงฤทัย ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ นะครับดูแลตัวเองกันทุกท่านนะครับนะเป็นห่วงนะฮะ วันนี้คนดูอาจารย์เยอะมากขอบคุณมากครับก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหารนะครับ อาจารย์เดตั้มสบายดีอ๋อไม่สบายแล้วมันติดคุก นะอย่าไปถามว่ามันสบายดีเดี๋ยวมันให้คอควายมาเพราะอะไรคนติดคุกแม่งไม่มีใครสบายหรอก นะถ้าถ้าคิดสบายดีก็เข้าไปอยู่ในคุกกันนี่ เห็นมีคลิปรถทหารเข้ามาแล้วอ๋อเหรอ เนี่ยทหารไทยทหารไทยและทหารเขมร อยากให้ประเทศไทย อ่านะครับไม่มีใครอยากให้ประเทศไทย มีสงครามนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นแม่ก็ต้องรบ นะครับอืมนะครับ